คือนาคปกเจ็ดเศียรหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดนะครับมีเจ็ดเศียร แล้วก็เป็น โอ้ท่านประทับองค์นั่งอยู่ในซุ้มนาคปกครับ นี่ในมือจะมีลูกแก้วครับ มีลูกแก้วกลมๆครับนี่ครับแก้วสารพัดนึกครับ แก้วสารพัดนึก ลูกแก้วในพระนาคปกครับ เป็น ของวิเศษ ประจำตัวคู่พระนาคปก จะมีแก้วสารพัดนึกอยู่ในมือ เป็นเม็ดกลมๆครับแล้วก็นี่คือ ลำแขนเราจะทิ้งลงมาแล้วเฉียงลงมาอย่างนี้ครับ ลำแขนของท่านครับจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เฉียงลงมาอย่างนี้ พระนาคปก ของลพบุรีพิมพ์ใหญ่ครับ วันนี้บอสท่าวัดระฆัง teacher ครับ นำมาใช้ให้พี่ๆดูครับ แล้วก็จะมี สร้อยสัง